วันนี้เรายังอยู่กับทีมนักวอลเลย์บอลหัวใจสุดแกร่งกันครับ
แนะนำตัวก่อนคุณครูชื่ออะไรครับ
ค่ะคุณครูบุตรดาสาโศกหรือที่เรียกกันรู้จักกันในนามครูแรมค่ะ
ครูแรม
ค่ะ
นี่คือผลผลิตที่คุณครูได้ใช้วอลเลย์บอลส่งเสริมเรื่องการดำรงชีวิต
ใช่ค่ะ
กับการใช้วอลเลย์บอลมาเป็นกีฬา
ใช่ค่ะ
คุณจอร์จตอนนี้ ความสำเร็จคืออะไรครับ
มีโอกาสได้เข้าไปเก็บตัว ทีมชาติวอลเลย์บอลครับ
ปรบมือ อันนี้คืออะไรครับครู
หอพักค่ะในนี้บ้านพักอันนี้คือในห้องนอนของเด็ก
หอพัก ฮะ อ๋อนี่มีภาพ
ค่ะ
ไปอะไรฮะ
เราไปเอาโต๊ะที่โรงอาหารมาโดดเราไม่มี
อ๋อเราไม่มีอุปกรณ์
ค่ะ
กี่ปีที่ไปเจอความล้มเหลวเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อยู่3 ปีเลยค่ะ
3 ปี อะไรเนี่ยถึงจะให้โอกาสทุ่มเทไปถึงเด็กๆพวกนี้มากมายเลยทำไมถึงต้องไปช่วยเขาขนาดนั้น
เราทิ้งเด็กพวกนี้ไม่ได้ ถ้าเราไป
เขาก็ไม่มีที่พึ่งใดๆ
เด็กเป็นไม่มีที่พึ่งแล้ว
ไม่มีครูคนอื่นจะมาทำอย่างนี้
ไม่มีค่ะทิ้งเขาไม่ได้
และเมื่อวานนี้ครูแล่มกับลูกศิษย์ก็สามารถพิชิตของขวัญอย่างอุปกรณ์ออกกำลัง และโรงอาบน้ำเพื่อทุกคนในทีมวอลเลย์บอลไปได้สำเร็จ
เดี๋ยว
ลูกวอลเลย์บอล
นี่ลูกวอลเลย์บอลเหรอโอ้มันกี่ปีกี่ยามแล้วเนี่ยอยาก ได้อะไรครับมา
ลูกวอลเลย์บอล
ยี่ห้ออะไร
<laughs> มิกาซ่าครับ
เอาดูซิหน้าตาเป็นยังไงขอดูหน่อยสิระดับแชมป์ เป็นยังไง ใช่ไหมครู
วันนี้เรามาร่วมส่งแรงใจเชียร์นักกีฬาทีมนี้ให้สามารถคว้าอุปกรณ์วอลเลย์บอลเซตใหญ่สุดใหม่อย่างที่ฝันไว้กลับไปให้ได้กันนะครับ
เอาละจอร์จ จากนี้คุณ มาคุยกับมิกาซ่าไม่ได้เป็นมืออาชีพอย่างที่เราจะเป็นจากนี้เราจะเป็นมืออาชีพเป็นโอกาสไปกันนุ่มมานุ่มมา
นุ่มมาก
จับสมบัติให้ดีเพราะฉะนั้นจอร์จ ทีม พึ่งคุณอยู่คนเดียวนะ มันมีเพลงเชียร์ของทีมไหมเนี่ย มีไหม
มีคำตอนรวมค่ะตอนรวมตอนเช้า
ว่าอะไร
ขยันอดทนเชื่อฟังซื่อสัตย์
พูดแบบนี้นะแล้วจบด้วยว่ามิกาซ่ามิกาซ่ามิกาซ่าไป1 2 3ขยัน เฮ้ย ขอให้โชคดี ไป จอร์
ครับ
จเป็น ล่าสุดคืออะไรนะคุณครูเป็นนัก
นักกีฬาเยาวชนทีมชาติ
เยาวชนนะอ้าวหนูภูมิใจขนาดไหนล่ะ
มากครับที่ครับมันเป็น
ใช่ไหม
ความฝันอันสูงสุดของนักกีฬาทุกๆคนนะครับที่ มีคำว่าทีมชาตินะครับ
ใช่เพราะคำว่าทีมชาติไทยธงชาติไทยติดอยู่ใช่ไหม
ครับ
นะแต่ว่าถ้าเกิดถอยไปประวัติของหนูของจอร์จก็คือว่าโอ้โห
ครับ
ไม่น่าจะมีโอกาสเลย
ใช่ครับ
ก็เพราะว่าคุณครูคนนี้เนาะ
ครับ
เอาละเนี่ย เจ้า มิกาซ่าลูกนี้ใช้มาอย่างยาวนานนะก็ยังพาเราไปสู่ทีมชาติได้
ครับ
นะมองกลับไปที่ข้างหน้านี้เป็นยังไง โอกาสที่เราไม่เคยไปสัมผัสของใหม่ๆเลยวันนี้มาอยู่ตรงนี้แล้ว นะ
ครับ
มันจะทำให้หนูเป็นยังไงทำให้จอร์จเป็นยังไงทำให้น้องๆเป็นยังไงต่อไป
ก็จะได้แบบมีประสิทธิภาพในการตีบอล แล้วก็
มันต่างกันยังไงไหมไอ้ของเก่าแบบนี้มันยังไง
จะสามารถทำแบบฝึกต่างๆได้ง่าย
ต่างครับ
มันยังไงไหม มันเช่นยังไงในฐานะทีมชาติ
ในแบบฝึกของ
ครับครับ
ครับเทคนิคแต่ละอย่าง มันต้องอยู่กับลูกวอลเลย์ด้วยครับเพราะว่าเราต้องใช้จำนวนลูกวอลเลย์ใช่ครับ
แต่เราไม่มีใช่ไหม
เพราะว่า ในระดับภาคระดับประเทศมันก็ใช้ลูกบอลลักษณะแบบนี้แต่ว่าเราซ้อมในลักษณะแบบนี้แล้วเวลาเราไปแข่งมันคนละ
อารมณ์มันไม่ใช่เลยใช่ไหมมันไม่มีของแท้ๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะนี่คือการแข่งขันก็ต้องเป็นมิกาซ่าแบบนี้เลย
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้เราได้แล้วเอาไปอยู่ในซ้อมด้วยอะไรด้วยเพราะฉะนั้นความคุ้นเคยมันก็จะ
ครับ
เต็มที่
ครับ
โอ้โหเอาละน่าสนใจวันนี้ได้ไปแล้วนะสอง ของขวัญใหญ่ๆนี่จะเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายซึ่งก็ เป็นของที่สำคัญที่สุดของทีมเลยนะครูนะ
ค่ะ
เอางั้นย้อนกลับไปถามก่อนที่จะเล่นมาจอร์จบ้านเรายังไงได้มีโอกาสหรือไม่มีโอกาสอย่างไรในการเรียนด้วยการเล่นวอลเลย์บอลนี้ด้วย
เขาของผม
อยู่ในระดับไหน
มาอยู่ในระดับกลางๆแต่ไม่
กลางๆพอมีเงินบ้าง
พอมีบ้างแล้วมันจะเป็นแบบว่าแบบขึ้นขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ครับ
หรือว่า แล้วแต่จังหวะเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มี
ใช่ครับ ครับ
ลำบากที่สุดของจอร์จในชีวิตคือเรื่องอะไร
ครอบครัวไม่มีตังค์
เรื่องราว ครอบครัวไม่มีตังค์เลย
ครับ
เช่นยังไงเช่นยังไง
ให้ออกโรงเรียนเพื่อไปเก็บพริกขาย
เกิดอะไรขึ้นล่ะ ยังไงนะฮะ
เคยขอที่จะให้ออกโรงเรียนเพื่อไปเก็บพริกขาย
อ๋อคือพ่อแม่ให้ออกโรงเรียนเลย
ใช่ค่ะ
เหรอ
มีครั้งหนึ่ง
ออกไปยังไงคือเอาจอร์จเล่าสิออกบอกว่าลูกออกจากโรงเรียนเลยเพื่อจะไปทำอะไร
ให้ไปเรียนที่บ้าน
ให้พ่อตอนนั้นพ่อยังไม่มีงานทำครับ
ครับ
ไม่มีตังค์ส่งเรียนแล้วก็
โอ้
พ่อเลยบอกให้ผม ย้ายกลับไปเรียนอยู่ที่บ้านเพื่อ
เพราะไม่มีเงินส่ง
ใช่ครับเพื่อที่จะให้ทำงาน
ครับ
ส่งตัวเองเรียนครับ
แล้วไปทำอะไรล่ะพ่อบอกให้ไปทำอะไรล่ะ
ตอนกลางคืนร้านเนื้อ
จากเดิมตอนม.1ผมก็ทำงานตอนกลางคืนด้วยครับ
ครับ เช่นทำอะไรมา
เสิร์ฟอาหารร้าน
อ๋อ
หมูกระทะตอนกลางคืนครับ
อ๋อ กี่โมงถึงกี่โมง
4:30ถึงเที่ยงคืนครับ
สนุกสนานเลยใช่ไหมเห็นคนกินเห็นอะไร ไม่ใช่เลย
ตอนทำก็สนุกครับแต่ว่าหลังจากทำก็เหนื่อยครับ
เคยร้องไห้ไหม
เคยครับ
ด้วยเรื่องอะไรอ่ะ
น้อยใจตัวน้อยใจวาสนาตัวเองครับบุญวาสนาของตัวเองครับ
เช่นยังไงเช่นยังไงมันยังไงมันพูดกับตัวเองว่าไง
คือ เวลาผมขี่รถไปทำงานอย่างเงี้ย ผมก็จะเห็นเพื่อนเล่นวอลเลย์บอลอยู่โรงเรียนประถม แล้วผมก็เลยคิดว่าทำไมผมไม่ได้ไปเล่นกับเขาทำไมผมต้องได้มาทำงานหาเงิน
ทำไมต้องไปเสิร์ฟ
ส่งตัวเองเรียนใช่ครับ
อาหารอย่างนี้ต่างๆเหล่านี้
ใช่ครับ ถ้าแทนที่ผมจะได้ไปเล่นกับสนุกสนานกับเพื่อนแต่นี่มันไม่ใช่ก็เลยแบบ
นานไหมเรื่องอย่างนี้ที่มันเกิดกับชีวิตเรานานไหม
ตั้งแต่ป.3ครับ
ถึง
ถึงม.1
โหนานมากเลยนะงั้นทุกวันกลับไปก็จะเจออย่างเงี้ยเราไม่ได้อย่างที่เราปรารถนาที่เรารักที่เราชอบคือการเรียนการเล่นวอลเลย์บอลแต่ต้องไปทำงานหาเงิน
ใช่ครับ แต่ว่าทำงานตอนคืนนี่เริ่มทำตอนป.6 กับม.1 ครับแต่ว่าป.3 ป.4 ป.5 นี่ รับจ้างปลูกมันแล้วก็ปลูกอ้อยอยู่บ้านครับ
โอ้โห
แล้วก็ดูแลย่าด้วยครับ
อ๋อก็คือชีวิตก็ลำบากลำบนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
ใช่ครับ
ก็น้อยใจอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
นอนร้องไหมหรือว่าทำงานไปร้องไห้ไปหรือว่านอนร้องไห้ไป
มีทุกสถานการณ์ครับ
อ๋อน้ำตากับเรานี่เป็นเพื่อนรักกันเลย
ใช่ครับ
เนอะ อะไรทำให้มาเจอคุณครูได้หรือเพราะอะไรยังไง
เจอครูแรมครั้งแรกตอนป.5 ครับแล้วก็ ตอนนั้นผมเรียนอยู่ประถมโรงเรียนบ้านหนองแวงไร่ครับ แล้วก็ครูแรมกับครูอีกท่านหนึ่งคือครูประทวนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ได้ทำทีมวอลเลย์ร่วมกันแล้วก็ไปแข่งลง ในเครือข่ายด้วยกันครับได้พูดคุยกันมาเรื่อยๆครับแล้วพอขึ้นผมจะขึ้นม.2รู้สึกว่าครูแรมจะเริ่ม บูมทีมขึ้นมาใหม่สร้างทีมขึ้นมาใหม่นะครับ
ครูบ้านเขาตอนนั้นเป็นยังไงแล้วไปเห็นอะไรเด็กคนนี้เข้าฮะ
รูปร่างเขาดีมาก
อ๋อ
แล้วก็ในรุ่นเดียวกันกับเขาคือ
มีแวว
ฝีมือเขาแบบ
อ๋อมีฝีมือด้วยโอ
ใช่ค่ะฝีมือดี้มาก
นี่ต้องโชคดีนะถึงมาเจอกันได้นะเนี่ย
เราก็เลย อยากจะพัฒนาเขาอะค่ะ
อ๋อแล้วก็รู้ถึงฐานะที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอกาสของเขาจะไม่มีด้วย
รู้ค่ะ รู้ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็ไม่มีตังค์ใช่ไหมฮะขนาดไหนเอา
ขณะที่พ่อไม่มีงานทำ
ไม่มีเงินเข้าบ้าน
ไม่มีครับ
อ๋อ
พ่อได้ไป รับจ็อบอยู่แถวบ้านทำครับได้วันละ200-300ครับ
แล้วไงครูไปเจอหรือว่าไปหาครู
ตอนนั้นเรียนอยู่กับผมอยู่ด้วยกันแล้ว
อ๋อเรียนอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วไงต่อล่ะ
แล้วพ่อก็บอกให้
กลับบ้านเลิกเล่น
เลิก อ๋อที่บอกให้เลิกตรง
กลับบ้าน
เลิกเล่น
นี้นะกลับไปทำงานดีกว่าเพราะว่าไม่รู้จะส่งยังไงแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
พ่อบอกอย่างนี้ทำไงหัวใจเราเป็นไงล่ะ
<chuckles> ร้องไห้หนักครับ
คือใจก็อยากจะเรียนอยากจะเล่นวอลเลย์ต่อไปแต่สุดท้ายต้องไปทำงานเพื่อประเด็น
อยาก ใช่ครับ
ดำรงชีวิตอยู่นะซึ่งมันก็จำเป็นเหมือนกันเอายังไงดีใช่ไหม
ครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะ
แล้วก็เลยเอาคำที่พ่อบอกอะ ให้ว่าไปเรียนอยู่บ้านผมก็เลยไปบอกครูแรมว่าพ่อจะให้ใช่ครับ
อ๋อไปหาครูแรม แล้ว
พ่อจะให้ย้ายไปเรียนอยู่ที่บ้านครูจะว่ายังไงครับ
อ๋อ
เราก็เลยรับเลี้ยงเขา
อ่ะ แปลว่าไงนะ
ขอคุยกับพ่อเขาว่า
อ๋อ ว่า
รับเลี้ยงเลยไม่ต้องส่งเสียอะไรมาเดี๋ยวหนูจัดการให้ทุกอย่าง
รับเลี้ยงคือยังไงล่ะ อ้าว เหรอ
ใช่ค่ะ
เอาเพราะว่าพ่อไม่มีตังค์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเอาแล้วเดินไป แล้วก็มาบอก
แล้วครูแรมก็บอกว่าไม่ต้องกลับเดี๋ยวครูคุยกับพ่อให้
อ๋อหนูฟังแล้วเป็นไงอ่ะ
ดีใจครับ
ช่วงนั้นได้รับโอกาสจากแฟนท่านผอ.ด้วยค่ะ
อ๋อจะเข้ามาสนับสนุนกัน
ใช่ค่ะเพราะว่า
โอ้
เราเอาปัญหาตรงนี้ไปคุยกับท่านผอ.
คือจอร์จนี่หมดโอกาสแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือเห็นแล้วว่าอนาคตเสร็จแน่จะต้องออกจากตรงนี้ไปอะนะ
ครับ
เราไปคุยกับท่านผอ.
ครับ
ปัญหาของเขาให้เขาฟัง
อืม
พอดีแฟนเขานั่งอยู่ด้วยแฟนท่านผอ.อยู่ด้วยเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะช่วยอีกแรงหนึ่งใน้การอุปการะของจอร์จ
ครับ โอ
ก็ จนทุกวันนี้เขาก็ยังนับถือกันเป็นแม่เป็นลูกกันกับแฟนท่านผอ.ค่ะ
โอ้เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือก็ทางท่านผอ.
ค่ะ
กับภรรยาใช่ไหมกับครูก็เลยมาสนับสนุนจอร์จ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้ได้เติบโตได้เรียนไป
ค่ะ
ย้อนกลับไปถึงวันนั้น เป็นไงคิดถึงแล้วเป็นไงบ้างกับสามท่านนี้ทั้งคุณครูทั้งผอ.ภรรยา
ก็ขอบคุณ ทั้ง3ท่านครับที่คอยช่วยเหลือผมทุกๆอย่างก็ ถ้าไม่มีทั้ง3ท่านก็ไม่รู้ว่าผมจะอยู่ตรงไหนในวันนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะไปทำอะไร ไม่รู้ว่าจะไปอยู่กับวัยรุ่นแก๊งไหนนะครับ
เราฟังตรงนี้เหมือนเรื่องปกติธรรมดานะแต่ว่ามันสำคัญมากเพราะว่าตรงนี้เขาเดินมาทางความสำเร็จแล้ว แต่ถ้าลองหักเหไปเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยความไม่ดีอะไรที่เกิดขึ้นสักอย่างนึงเนี่ยมันไปกระทบสังคมได้แล้วมันก็จะต่อเนื่องไม่ได้เช่นเดียวกับความดีนะมันก็กระทบไปทางดีหมดเลย มีที่หนูไปทำงานอะไรแล้วก็ มีแบ่งเงินกลับมาด้วยเหรอ
ไปเก็บตัว
แล้วเอาไปเก็บตัวแล้วก็ได้ค่าใช้
ได้เป็นเบี้ยเลี้ยงครับ
เบี้ยเลี้ยงได้เท่าไหร่ล่ะ
เดือนละ 6,000 ครับ
6,000 หนูก็แบ่ง
แบ่งให้ครูแรมครึ่งหนึ่งครับ
ให้ครูแรมไปครึ่งหนึ่งเลยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
3,000 แล้วอีก 3,000 ครึ่งหนึ่งหนูแบ่งให้ใครอีก
ให้พ่อ1,000ให้แม่1,000
หนูก็ใช้ส่วน1
แล้วก็
ใน 3ของที่หนูแบ่งจากครูมา
ครับ
นี่แหละเห็นไหม คือได้มา เอาครึ่งหนึ่งไปให้ครูเลย
ใช่ค่ะ
นะ คือครูเนี่ยไม่ได้สอนในเรื่องราวของวอลเลย์อย่างเดียวคือสอนของการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นคู่ขนานไปเนี่ยมันคือความดีงามของการดำรงชีพเลยนะไม่ใช่ว่าเรื่อง เก่งกีฬาแล้วก็ไปทำอะไรก็ได้แต่ว่าหนูรู้จัก บุญคุณของคนนะก็เป็นตัวอย่างให้คนอื่นได้ว่าเยาวชนที่ติดทีมชาติ ก็เป็นเด็กดีได้เงินทองไม่ได้มาวัดตรงนี้เลยแต่ว่าความกตัญญูเนี่ยมันทำให้
ใช่ค่ะ
เกิดพลังขึ้นมาที่จะให้คนได้จดจำแล้วก็ภูมิใจในตัวหนูแล้วก็ภูมิใจไปที่ครูและก็ผอ.และภรรยาด้วยเอาปรบมือ แล้วเขาจะไปไงต่อให้ได้ทุนใช่ไหมเขาได้ทุน
ตอนนี้ก็มีโควต้าของ สถาบันกีฬาแห่งชาติมหาสารคามแล้วก็ กำลังให้อ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบ
ไปเป็นอะไร
นักเรียนนายเรือ
อ๋อหนูปรารถนาจะเป็นอะไรต่อไปนะ
ปรารถนาว่าจะรับราชการทหารเรือครับ
อ๋อโอกาสมีไหมครู อยู่หรืออยู่ที่เขา
อยู่ที่เขาค่ะอยู่ที่ตัวเขาแล้วก็
อ๋ออยู่ที่เขา มันต้องสอบใช่ไหมไม่ใช่โควต้าใช่ไหมฮะ
ต้องสอบค่ะต้องสอบแต่ว่าเขาก็จะมีคะแนนเพิ่มเติมจากที่เขาเป็นเยาวชนแล้วก็
จาก อ๋อ
ผู้ใหญ่ใจดีหน่อยอะไรแบบ
เพราะจากความประพฤติเขาจากการที่เขามาเล่นวอลเลย์บอล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาหนูพูดในฐานะความเป็นคนวอลเลย์บอลของทีมของครูแรมให้ฟังหน่อยสิหนูได้อะไรจากสังคมของน้องๆพี่ๆที่มากกว่าวอลเลย์บอลจากครูคนนี้
ที่ได้มาจากครูแรมคือความรักที่ครูแรมให้กับลูกๆทุกคน แล้วก็มันเป็นวอลเลย์บอลเป็น เหมือนกับเป็นชีวิตจิตใจของครูเลยครับ
นั่นคือเรื่องหลักของกีฬา
ใช่ครับ
แล้วชีวิตต่างๆที่หนูว่าพฤติดีทำดีรักกัน มีความเอื้อเฟื้อต่อกันต่างๆเนี่ย
ครูแรมคอยปลูกฝังรู้จัก
ไปขุดดินไป
ใช่ครับ
อะไรเงี้ย
รู้จักรับผิดชอบในตัวเองแล้วก็มีระเบียบวินัย ประมาณนี้ครับ แบบเป็นนักกีฬาต้องอยู่ในขอบเขตของโค้ชที่ตั้งไว้อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่านักกีฬาคนไหนที่สามารถทำ แบบที่ครูตั้งไว้ให้ ได้ ก็จะประสบผลสำเร็จไปแบบ 70% เลยครับ
รู้ไหมว่าครูก็ได้สอน วิธีการดำรงชีวิตให้หนูคู่กันไปด้วยอยู่ตลอดเวลา
รู้ครับ
รู้อยู่ตลอดเวลา
ครับ
อ่ะ รักครูคนนี้แค่ไหน อยากจะบอกอะไรที่สุด
ครับผมก็ขอขอบคุณคุณครูครับที่ ช่วยเหลือที่คอยผลักดันผมทุกๆอย่าง ครูเปรียบเสมือนเหมือนแม่คนที่สองของผม ก็บุญคุณนี้ก็ ใช้ยังไงก็ไม่หมดครับที่ ถ้าไม่มีครูก็ไม่มีผมในวันนี้เหมือนกันครับขอบคุณครับ
อ่ะกอดหน่อยกอดหน่อย กอดหน่อย ก็เช่นเดียวกันนะเพราะว่าจอร์จนี่เป็นคนที่พูดก็คงจะเป็นตัวแทนของอะตอมเป็นตัวแทนของน้องๆทุกคนเพราะว่าสิ่งที่ครูให้ เอาวอลเลย์บอลเนี่ยมาเป็นเส้นเดินทาง แต่เอาวิถีชีวิตต่างๆให้ทุกคนรู้จักในคุณงามความดีในความถูกต้องต่างๆมาเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะคุณครูนะ
ค่ะ
ก็เป็นความภูมิใจของครูครูผู้ซึ่งไม่ทำอะไรเพื่อตัวเองเลยนะอ้าวมาทางด้านนี้มองไว้ดีๆจุดหลักเลยนะนี่กันซ่าแล้วก็เป็นที่ปรารถนาด้วยแต่เอาไว้ท้ายสุดเนี่ยประหนึ่งแบบไม่กล้าเข้าไปแตะเลยนะเพราะมันไกลเกินเอื้อมนะจอร์จนะโอกาสได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะ
ครับ
พร้อมแล้วนะเอามาทุกคนปรบมือเชียร์
ครับ
กองคำถามจาก AIS Next G เอาให้ได้ครับ วันนี้เรื่องใหญ่ก็เรื่องของวอลเลย์บอลเรื่องของมิกาซ่าเอ้ามาอ่านว่าอะไรครับ
ต้นตอ
ต้นตอครับ
ต้นตอเอาไม่เอาหันไปถามครูถามอะตอมเลยเอาไหมพูด
ต้นตอหมายความว่า
ได้ดังๆเลยเอา ยังไงครับเพื่อนๆเอาไหมครับต้นตอ เอาทำไม เอาจอดคิดอะไรอยู่
ผมไม่รู้ความหมายของคำว่าต้นตอ
ความหมายไม่รู้คืออะไรเลยแล้วไปคิดว่ามันจะเป็นประมาณอะไรล่ะไม่รู้
ครับ ต้นตอคือ
มันจะยากเพราะอะไร
ไม่รู้ความหมายครับ
โอ้มันไม่รู้จะไปแตะต้องตรงไหนเลยนะตกลงไม่เอานะ
ใช่ครับ ครับ
คุณต้นตอครับ
ข้ามไปก่อนครับ <laughs>
ข้ามไปแล้วนะครับเอาครับอะไรฮะ
สิงสาราสัตว์
สิงสาราสัตว์ก็เป็นคำ คล้องจองเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ มันจะนึกถึงอะไรครับ
สิงสา
ปรึกษาได้ปรึกษาได้ปรึกษาได้ใครอยากจะแนะนำได้เพราะว่าตอนนี้
สิงสา
ไม่เกี่ยวกับคำถามอันนี้ ฮะ
เอาครับ
เหรอที่บ้านเลี้ยงสัตว์อะไรเปล่า
เลี้ยงสุนัขครับ
อ๋อเลี้ยงสุนัขมันคุ้นเคยคิดว่าน่าจะได้เพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบ
ใช่ครับ อยู่บริเวณครับ
อยู่ใกล้เรามนุษย์ชีวิตสิ่งมีชีวิตนะตัวเราจะเลือกนะโอเคเปล่า
ครับ
โอเคนะแล้วแต่เลือกเลยนะครับผมเลือกครับเอา <laughs> อะไรก็ไม่รู้ สิงสาราสัตว์มันจะหมายความว่าอะไรล่ะ เอาลองดูซิเป็นไงครับเฮ้ยอะไรอ่ะ
กุ้งเหรอ
กุ้งทอดเหรอ
กุ้งทอด
คืออะไรอ่ะ หมูหยอง เดี๋ยวหิวเปล่า หิวใช่ไหม
หมูหยอง
ที่เรียกว่าหมูหยองเคยกินไหม เคย
ใช่เหรอ
หมูหยองทำจากอะไรครับ อุ้ยคุณรู้ด้วยเหรอ เอาตกลงมันคืออะไรกันแน่เราถามว่าอะไรนะเอาดูคำถามเลยแล้วกันนะ สิ่งต่อไปนี้ได้มาจากสัตว์ชนิดเดียวกับชื่อของมันใช่ไหมอ๋อ เช่นว่าสมมติอันนี้เป็นหมูหยอง หมูหยองก็ทำมาจาก
หมู
หมูหยอง
หมู ถ้ากุ้งทอดก็มาทำมาจาก
กุ้ง
กุ้ง
กุ้งอ๋อเพราะฉะนั้นสิ่งต่อไปนี้ได้มาจากสัตว์ชนิดเดียวกับชื่อของมันใช่ไหมถ้ามันชื่ออะไรก็มาจากสิ่งนั้นแหละใช่ไหมถ้าถามอย่างนี้ก็แปลว่ามันก็ต้องมีทั้งใช่กับไม่ใช่
ครับ
หลอกล่อเราอยู่นะ เอาพร้อมแล้วนะ
ครับ
มาดู สิ่งต่อไปนี้สิ่งแรกครับได้มาจากสัตว์ชนิดเดียวกับชื่อของมันใช่ไหมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนใจเย็นๆมาครับ ไม้อะไรครับ
ไม้ขนไก่
ไม้ขนไก่
ไม้ขนไก่ก็ต้องมาจากขนไก่ใช่ไหม
แค่เห็นโจทย์ข้อแรกเนี่ยก็เลิกลักเลยเลยครับจอร์จแล้วแบบนี้ความฝันที่มาคู่กับของขวัญอย่างอุปกรณ์วอลเลย์บอลจะถูกคว้ากลับไปได้สำเร็จหรือไม่ต้องมาเอาใจช่วยกันต่อช่วงหน้าครับ
ของจอร์จเล่นตำแหน่งอะไรเขาเล่น ตัวโค้ง
ตัวตบ
อ๋อตัวตบตัวตบ
หัวเสา
basic นี่เขาเดาะนี่ง่ายทุกคนเลยใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ลองเล่าเรื่องไม้ขนไก่สิ ลองพูดไปด้วยสิ
เย็นเขาถอนขนไก่ครับ
เหรอ
ใช่ครับ
มาตอบสิ เอาอย่าปล่อยสิอย่าปล่อยเอามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเอามาเรื่อยๆถูกไม่ถูกจบแล้วจบแล้ว ทั้งหมดเลยได้ไปทั้งหมดเลย เป็น